สคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ1,000คำสำหรับรถถัง a าโพคเว็ r สตรีเฟอร์ของประเทศไทยโดยเริ่มต้นด้วยยินดีต้อนรับและไม่มีหัวข้อตามสไตล์ช่องออโต้บิวขีดขีดขีดยินดีต้อนรับสู่ออโต้บิวกับเรื่องราวสุดมันของเครื่องจักรสงครามที่กำลังขย่าโลกใบนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถถังสุดโหดร,รุ่นใหม่ล่าสุดของไทยในปี2026ที่ถูกขนานนามว่า Apocalypse Ripper หรือยมทูตวันสิ้นโลกรถถังที่ไม่ได้มาแค่เพื่อป้องกันดินแดนเท่านั้นแต่พร้อมลุยแบบไม่มีใครกล้าขวางหน้าด้วยดีไซน์สุดล้ำอาวุธหนักระดับมรฤตยูและเทคโนโลยีสุดไฮเทคที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกจับตามองมากที่สุดในภูมิภาคอาเซียน อาโพควิสรีเปอร์ถูกพัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างกรมการอุตสาหกรรมทหารไทยกับบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงจากต่างประเทศจุดประสงค์หลักของรถถังรุ่นนี้คือการเพิ่มขีดความสามารถด้านป้องกันประเทศให้เหนือชั้นและสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามรูปแบบใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในรูปแบบสงครามสมาร์ทสงครามไซเบอร์และการโจมตีแบบไร้คนขับ จุดเด่นแรกของ a p โ c คาวิฟสเล e เปอรคือดีไซน์ภายนอกที่ดูดุดันราวกับปีศาตเหล็กตัวถังภายนอกออกแบบด้วยแนวคิดสตีลอาร์เมอร์หรือเกราะล่องหนที่สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับจากเรดารศัตรูทำให้มันสามารถเข้าใกล้เป้าหมายได้โดยไม่ถูกสังเกตเห็นโครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงระดับสูง ช่วยลดน้ำหนักรวมของรถถังลงอย่างมากขนาดเดียวกันก็ยังสามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงได้อย่างสบายใต้ฝาครอบที่ดูเหมือนยานอาวกาศคันนี้คือขุมพลังเทอร์โบดีเซลเจเนเรชั่นใหม่กำลัง1,800แรงม้าที่ทำให้อโพ c a คทวิฟสปริเปอร์พุ่งทยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดถึง85กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและสามารถวิ่งได้ต่อเนื่องกว่า600กิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ความสามารถในการวิ่งบนภูมิประเทศทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นภูเขาลุยน้ำคโคลนหรือทะเลทรายทำให้มันกลายเป็นยันเกราะแนวรุกที่มีความยืดหยุ่นสูงอย่างแท้จริงในเรื่องของอาวุธ a p a c h ร r เ p p e r จัดเต็มไม่มีกั๊กปืนหลักคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด140มิลลิเมตรแบบโหลดอัตโนมัติที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท ทั้งจอบกรอดยิงระเบิดแรงสูงและกระสุนสมาร์ทที่ล็อกเป้าได้อัตโนมัติระบบควบคุมการยิงถูกขับเคลื่อนด้วย AI ประสิทธิภาพสูงที่สามารถตรวจจับเป้าหมายหลายตำแหน่งพร้อมกันวิเคราะห์ระดับภัยคุกคามและเลือกยิงเป้าหมายอัตโนมัติโดยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์นอกจากนั้น a าโพคาวิสทริ e เปอร์ยังมีป้องปืนกลควบคุมระยะไกลขนาด30ม mm มสำหรับกำจัดเป้าหมายเบา เช่นโดรนหรือทหารราบรวมถึงระบบปล่อยมิตรล์นำวิถีต่อต้านรถถังระยะกลางที่สามารถจัดการศัตรูจากระยะไกลได้แม่นยำระดับเซนติเมตรยิ่งกว่านั้นมันยังสามารถยิงขีปนาวุธพิสัยไกลที่ติดหัวรบพิเศษเช่น EMP เพื่อหยุดระบบอิเล็กทรอนิกส์ของข่าศึกหรือระเบิดเพลิงเพื่อล้างบางแนวหน้า จุดเด่นอีกอย่างที่ทำให้อพคาวิสทรีเปอร์เหนือกว่ารถถังทั่วไปคือระบบป้องกันคันเทพทั้ง Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือโจรวดต่อต้านรถถังก่อนที่จะเข้าถึงตัวรถและระบบสโม k ดิส s p เซอร์อัจฉริยะที่สามารถข้นควันหลอกล่อเรดาร์และเซนเซอร์อินฟราเรดได้ในทันทีเมื่อถูกล็อกเป้าภายในห้องโดยสารก็เต็มไปด้วยความล้ำยุก ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลแบบ360องศาภาพเสมือนจากกล้องรอบพันพร้อมระบบมองกลางคืนและตรวจจับความร้อนที่ทำให้ผู้บังคับบัญชาสามารถวางแผนและตัดสินใจได้แบบเรียลไทม์โดยไม่ต้องเปิดฝาหรือเสี่ยงต่อการโดนซุ่มโจมตีนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมด้วยเสียงและจอยสติ๊กอัจฉริยะสำหรับคนขับที่ช่วยให้บังคับรถได้ง่ายแม้ในสภาพแวดล้อมสุดหฤโหด ทีมงานวิศวกรยังได้ใส่ระบบความปลอดภัยเต็มที่กัดเช่นระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในตัวรถเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือนจากกับระเบิดและเบาะก,กันแรงกระแทกสำหรับลูกเรือซึ่งมีจำนวนเพียง3คนเท่านั้นประกอบด้วยผู้บังคับการพลคืนและพลขับทั้งหมดสามารถทำงานร่วมกันผ่านเครือข่ายไร้สายภายในรถแบบูดิจิทัล อ p พคาวิฟรีเปอยังสามารถปฏิบัติการร่วมกับโรลลาดระเวณที่เชื่อมต่อกับระบบ AI ของรถถังโดยตรงทำให้สามารถเห็นภาพสนามรบจากมุมสูงวิเคราะห์เส้นทางล่วงหน้าและแม้กระทั่งสั่งการให้โรนโจมตีเป้าหมายโดยที่รถถังไม่ต้องเข้าใกล้ช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบแบบเครือข่ายในแง่ของบทบาทเชิงกลยุทธ A ์อะพคาวิฟรีเปอถูกวางตำแหน่งเป็นรถถังจู่โจมระดับสูง ที่จะใช้เสริมทับแนวหน้าของกองทัพไทยในภารกิจสำคัญเช่นป้องกันชายแดนพื้นที่อ่อนไหวปรับปรามก่อการร้ายหรือภารกิจปฏิบัติการพิเศษในต่างประเทศโดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและสงครามไม่จำกัดอยู่แค่พื้นที่แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขการจัดซื้ออย่างเป็นทางการแต่มีข่าวลือว่ากองทัพไทยเตรียมเปิดสายการผลิตภายในประเทศ เพื่อเร่งการประจำการในปี2027และลดการพึ่งพาต่างชาติโดยมีแผนผลิตรุ่นส่งออกในอนาคตสำหรับพันธมิตรอาเซียนซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวใหญ่ของอุตสาหกรรมยุโทโธปกรณ์ไทยอาโพควิปสตรีเปอร์ไม่ได้